สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ เรามาถึงพรของเผ่าสุดท้ายจากครอบครัวของอิสราเอลหรือยาโคบ นั่นคือเผ่าอาเชอร์ อาเชอร์เป็นลูกชายคนที่แปดของยาโคบ อาเชอร์เป็นน้องชายของกาด ซึ่งเป็นลูกชายคนที่สองของศิลปา สาวใช้ของเลอา อาเชอร์มีความหมายว่าความสุข พี่น้องครับ ในพระธรรมปฐมกาลบทที่สามสิบข้อสิบสองและสิบสามได้บอกถึงอารมณ์ของเลอาที่เธอมีความสุข หลังจากที่สาวใช้ของเธอได้กำเนิดลูกชายคนที่สองแก่ยาโคบนะครับ เลอาตั้งชื่อลูกว่าอาเชอร์ เพราะเธอมีความสุขและความรู้สึกดีใจนะครับ พระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่สามสิบสามข้อยี่สิบสี่และยี่สิบห้า และท่านกล่าวถึงอาเชอร์ว่า อาเชอร์ได้รับพระพรจากบุตรทั้งหลาย ขอให้เขาเป็นที่โปรดปรานของพี่น้องของเขา และให้เขาจุ่มเท้าเขาลงในน้ำมัน กลอนประตูของท่านจะเป็นเหล็กและทองเหลือง ขอให้กำลังของท่านคงอยู่ตลอดวันคืนของท่าน พี่น้องครับ พวกเขาจะรับการอวยพรคือจะมีความอุดมสมบูรณ์ เผ่าอาเชอร์จะรับความรักและความโปรดปราน พวกเขาจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพี่น้องเผ่าอื่นๆ พวกเขาจะเป็นที่ยอมรับนับถือในหมู่ชนอิสราเอล พี่น้องครับวันนี้มีหลายประโยคที่ผมเองไม่ค่อยเข้าใจ ผมจึงไปหาข้อมูลจากนักวิชาการมาสรุปให้ฟังนะครับ และให้เขาจุ่มเท้าลงในน้ำมัน ได้เป็นภาพเปรียบเทียบที่หมายถึงความอุดมสมบูรณ์และความมั่งคั่ง พี่น้องครับ ในสมัยนั้น น้ำมันมะกอกเป็นสิ่งที่มีค่าสูง และใช้ในหลายด้านด้วยกันนะครับ เช่นการปรุงอาหาร การรักษาโรค และการประกอบพิธีต่างๆ การพูดประโยคนี้สามารถให้ความหมายได้ว่าเป็นความมั่งคั่ง ที่พวกเขาจะรับดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ กลอนประตูของท่านจะเป็นเหล็กและทองเหลือง กลอนประตูที่ทำจากเหล็กและทองเหลืองสื่อถึงความแข็งแรงและความปลอดภัย พี่น้องครับ อาเชอร์จะมีดินแดนที่ปลอดภัยและมั่นคง ปราศจากการคุกคามจากศัตรู ซึ่งจะทำให้พวกเขาสามารถดำเนินชีวิตอยู่อย่างสงบสุขนะครับ และสุดท้าย ขอให้กำลังของท่านคงอยู่ตลอดวันคืนของท่าน นักวิชาการให้ความหมายว่านี่เป็นพรที่พูดถึงสุขภาพที่ดี และการดำเนินชีวิตอย่างมั่นคง พี่น้องครับ สิ่งที่ผมได้รับในวันนี้จากพรของเผ่าอาเชอร์ คือเขาจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพี่น้อง ผมขอสรุปด้วยพระธรรมโรมตอนนี้นะครับ พระธรรมโรมบทที่สิบสอง ข้อสิบและสิบเอ็ด จงรักกันฉันพี่น้อง จงขวนขวายในการให้เกียรติกันและกัน อย่าอ่อนระอา จงมีใจกระตือรือร้นด้วยพระวิญญาณ จงปรนนิบัติองค์พระผู้เป็นเจ้า พี่น้องครับ หลายครั้งที่เราแสวงหาความเจริญก้าวหน้าในชีวิต จนไม่ค่อยสนใจเรื่องของความสัมพันธ์ โดยเฉพาะความสัมพันธ์ในครอบครัว ทั้งทางสายเลือดของตัวเอง หรือในครอบครัวคริสตจักรนะครับ พระเจ้านำให้อาจารย์เปาโลเขียนสิ่งนี้ไว้โดยใช้คำว่าขวนขวาย คือการพยายามอย่างที่สุดเพื่อให้เกียรติกับพี่น้อง พี่น้องครับ อย่ารู้สึกท้อหรืออ่อนระอาใจ เมื่อพี่น้องไม่ให้เกียรติเรา แต่ให้พวกเราทำต่อไปโดยมองไปที่พระเยซูและทำทุกอย่างต่อไปโดยกำลังที่มาจากพระวิญญาณของพระเจ้าที่สถิตอยู่ในเรานะครับ เพื่อเราจะปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าด้วยการให้เกียรติพระเจ้าและพี่น้อง เพื่อจะรักษาความสัมพันธ์ทั้งกับพระเจ้าและกับพี่น้องไว้นะครับ ทุกคนครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่เป็นแบบอย่างแก่เราในเรื่องความสัมพันธ์ พระองค์เป็นสามบุคคล แต่พระองค์เป็นพระเจ้าเดียวกัน พระองค์ยอมฟังซึ่งกันและกัน พระองค์ให้เกียรติกัน ขอทรงโปรดเมตตาที่พระสัยของพระองค์จะเกิดขึ้นในชีวิตของเรา การที่เราจะขวนขวายที่จะให้เกียรติพี่น้อง เราจะรักกันฉันพี่น้อง เราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันโดยทางสายเลือดของพระเยซู ขอพระเจ้ากำลังเราที่ความรักของพระเยซูคริสต์จะท่วมท้นใจของเราจนทำให้เราสามารถจะทอมใจและรักทุกคนที่ไม่น่ารักได้ ขอทรงโปรดเมตตาที่กำลังเราที่เราจะไม่อ่อนระอาใจหรือรู้สึกท้อใจเมื่อมีบางสิ่งบางอย่างมากระทบใจของเรา แต่เราจะมองไปที่พระเยซูและขอกำลังจากพระวิญญาณของพระองค์ที่จะทำให้เรามีกำลังเพื่อติดตามพระทัยติดตามความต้องการของพระองค์ได้ ขอทรงโปรดเมตตาเราทุกคนด้วยพระเจ้าค่ะ เราอธิษฐานทูลขอพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ กับพระธรรมนำชีวิตโดยผม วุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ